ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ทั้งสามคนได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ Tsubasa-Chan และเขาก็ได้ไปพบกับนิตยสาร รวบรวมภาพเกี่ยวกับนิตยสาร เรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรรมในครั้งนี้ และมีรูปรวมของคานี้ที่มีผู้ร้ายอยู่ แต่จู่ๆพระเอกนึกขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยได้รับคุกกี้จากทาง Tsubasa-Chan จึงทำให้พระเอกนึกขึ้นได้ และพระเอกก็ได้หันไปมองที่ชั้น แล้วเขาก็ได้พบว่ามีคุกกี้วางอยู่ แล้วก็มีข้อความทิ้งท้ายไว้ว่าโซซุเกะคุงคุกกี้อร่อยไหม จึงทำให้พระเอกตกใจ แต่ในระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเดินเข้ามาข้างหลังพระเอก และได้เข้ามากอดพระเอกจากด้านหลัง และมองไปที่ภาพของนิตยสารที่มีรูปของผู้ร้ายอยู่ในนั้น และผู้หญิงคนนี้ก็ได้ทักทายพระเอก แล้วก็มีรอยยิ้มที่ไร้ความกลัวและไฟที่มีเสน่ห์ ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องในครั้งนี้อย่างไรกันแน่ เรามาติดตามกันต่อเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาทักทายพระเอก โคคุโชก็ได้กระซิบบอกพระเอกว่า คนคนนี้มีไฟเหมือนในแบบแมกกาซีนเลย พระเอกก็บอกว่าจริงด้วย อย่าบอกนะว่าเธอคือ Tsubasa-Chan น่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าฮะ Tsubasa-Chan นั่นใครล่ะ พระเอกก็บอกว่าอย่ามาไขสื่อนะ พอสักที เธอเป็นคนฆ่านิชิดะกับฟุตามิใช่ไหม คุกกี้พวกนั้นก็อีก เธอคิดจะทำอะไรกับฉันกันแน่ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า พูดอะไรของนายน่ะ สีผมของเรามันคนละสีกันเลยนะ พระเอกก็บอก อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า จำฉันไม่ได้จริงงั้นเหรอ ฉันไง ชิกิซากุ ฮะ ใครกัน ชิกิก็บอกนี่ไง นายกดถูกใจฉันในแอปหาคู่เมื่อสองเดือนที่แล้วน่ะ พระเอกก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ ใช่ นั่นในตอนนั้นนั่นเอง ชิกิก็ได้บอกว่า ตอนที่นายกดถูกใจฉัน เลยนึกออกว่าเห็นนายผ่านๆที่มหาลัย ก็เลยสงสัยว่านายเป็นคนแบบไหน เพราะงั้นก็เลยได้ยินเรื่องที่พวกนายคุยกันโดยบังเอิญ พระเอกบอกโดยบังเอิญงั้นเหรอ ชิกิก็บอกว่าพอดีสนใจที่เรื่องโคคุโชกำลังพูดอยู่ เลยจะขอร่วมวงสักหน่อย พระเอกก็ได้รู้สึกเครียดแล้วก็กำหมัดอยู่ที่กางเกง สนใจอะไรกัน ชิกิก็เลยบอกว่าตอนเรียนมัธยม ฉันอยู่ในเหตุการณ์ของหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักไงล่ะ ทั้งสามคนก็ได้ตกใจแล้วก็พูดว่าว่าไงนะ ชิกิบอกว่าใช่ ฉันเองก็เป็นเหยื่อในเรื่องนั้นด้วยเหมือนกัน โคคุโชบอกเหยื่องั้นเหรอ งั้นเธอก็รู้สิ ผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จักนั่นคือใคร ชิกิก็บอกว่าอย่างน้อยก็พอจะจำได้นะ พระเอกก็บอกว่างั้นจะบอกนะ ชิกิก็พูดว่าถูกต้อง ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก ฉันก็ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน พระเอกก็ได้คิดว่าคนนี้ก็ตามเหมือนกันเหรอ เราจะเชื่อดีไหม ชิกิก็รู้สึกเหมือนว่าพระเอกไม่เชื่อ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ให้ดู แล้วก็พูดว่าจะสงสัยอะไรกันอยู่ล่ะ นี่ไงรูปฉันตอนมัธยม เหมือนรูปในแมกกาซีนเลยไหม พระเอกก็บอกก็จริง ชิกิก็บอกว่าคนข้างๆเนี่ยคืออาจารย์โฮมรูมของฉันเอง เป็นคนสำคัญสำหรับฉันมาก แต่เขาไม่อยู่แล้วเพราะผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จักนั่นแหละ พระเอกก็บอกว่าไม่อยู่แล้วงั้นเหรองั้นเป้าหมายของเธอคือ อิจิก็เลยพูดว่าใช่ ฉันกำลังตามหาเธออยู่ พระเอกก็บอกว่างั้นพอจะรู้ไหมว่าคือใคร เธออยู่ในรูปรวมคัสเมื่อกี้หรือเปล่า ชิกิก็บอกว่าฉันก็คุ้นๆเธออยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจนักหรอกเพราะเธอซ่อนหน้าของเธอเอาไว้ ชื่อของเธอก็เปลี่ยนไปอีก แถมหน้าตาของเธอน่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งเมื่อห้าปีที่แล้ว มูไลก็ได้พูดว่าเปลี่ยนทั้งหน้าตาแล้วก็ชื่องั้นเหรอ แต่ชิกิก็บอกว่าแต่ฉันมีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้เลยว่าเธออยู่ในมหาลัยแห่งนี้แน่นอน พระเอกก็ตกใจแล้วก็พูดว่ามหาลัยนี้เหรอ งั้น Tsubasa-Chan ก็เป็นหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักจริงๆสิ ชิกิก็พูดต่อว่าฉันมั่นใจกับข้อมูลนี้มากๆเลยนะ พวกนี้เป็นคนที่ฉันสงสัยว่าเป็นเธอนะคนแรกคือ โอกุระลูริคนที่สองคือโทอิฮารุกะ และคนที่สามคือ ซึรุมิมิสึฮะ ทั้งสามคนก็ได้ตกใจพระเอกก็ได้พูดว่าคนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้เหรอ มูไรก็พูดต่อว่ามิสึฮะจังเหรอ คอสเพย์เหรอนั่นมันวิกนี่ โคคุโชก็สวนกันมาเลยว่าไม่มีทางเป็นเธอได้หรอก ชิอิกิก็บอกว่าฉันแค่บอกว่าเป็นไปได้เองนะ พระเอกก็คิดว่าทำไมโคคุโชถึงได้กระวนกระวายจัง ชิกิก็พูดต่อ เธอคิดว่ายังไงล่ะโซสุเกะคุงคนไหนดูเหมือน Tsubasa-Chan มากที่สุดล่ะ พระเอกก็ได้ดู แล้วก็บอกว่าชุดของ โอกุระซังดูเหมือนเธอนิดหน่อยนะ มูไรก็ได้พูดว่าฉันรู้จักคนที่เป็นเพื่อนของโอรุกะอยู่นะให้ฉันลองไปถามดูไหมชิอิกิก็บอกว่าเยี่ยมเลยเอาแบบนั้นล่ะ มูไร ก็เลยพูดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปโทรข้างนอกแป๊บนึงนะลืมไปว่าข้างในนี้มันห้องสมุดงั้นฉันไปข้างนอกแป๊บนึงนะ โคคุโชก็บอกว่างั้นเราไปหาหนังสือเพิ่มกันดีไหมมาช่วยหน่อยได้ไหมชิอิกิซัง ชิอิกิก็บอกว่าได้สิ พระเอกก็คิดว่าชิอิกิซังเราจะเชื่อเธอได้จริงๆงั้นเหรอ เราเคยชนอุกระซังตอนอยู่ในคลาสนั้นด้วย เธอจะเป็น Tsubasa-Chan จริงๆงั้นเหรอและทันใดนั้นก็มีเสียงข้อความดังขึ้น พระเอกก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูมูไลเหรอ แต่พระเอกก็ได้ทำสีหน้าตกใจแล้วก็ไปเปิดแชทนั้นดูสรุปว่าแชทที่มูไลพิมพ์เข้ามานั้น เขียนว่านี่ Tsubasa-Chan เองนะพระเอกก็ตกใจว่า Tsubasa-Chan งั้นเหรอ Tsubasa-Chan ก็ได้พูดว่าขอโทษทีนะ ขอโทษที่พูดแบบนั้นไปคราวก่อนนะ นี่ตอบฉันสักทีฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะ เธอไม่คุยกับฉันมาสักพักแล้วนะโซสเกะคุงฉันสงสัยมากๆเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น สงสัยว่าเราต้องการเวลากันทั้งคู่ใช่ไหม อ๋อแต่ฉันมีเรื่องดีๆจะบอกเรื่องนึง ฉันเลยยืมโทรศัพท์ของมูไรคุง มาคุยกับเธอไงล่ะ พระเอกก็ได้ทำสีหน้าตกใจแล้วบอกมูไรเหรอ แล้ว Tsubasa-Chan ก็พิมพ์กลับมาต่อว่าถ้าเธอจะทำแบบนั้นเพราะว่าฉันฆ่านิชิดะคุงแล้วก็ ถ้างั้น บางทีฉันอาจจะฆ่าเพิ่มอีกสักครั้งก็ได้ แล้วพระเอกก็ได้วิ่งออกไปด้านนอกแล้วพบว่ามูไรคุงได้นอนอยู่บนพื้นพร้อมกับเลือดที่เต็มไปหมด จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่เจ็ดถ้าหากคุณชอบมังงะเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ